เมื่อเรากำลังรู้สึกหดหู่ใจนั่นแปลว่าเรากำลังอยู่กับอดีต เมื่อเรากำลังรู้สึกกังวลใจนั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่กับอนาคต หากเรารู้สึกมีดีมีความสุข ก็แปลว่าเรากำลังอยู่กับปัจจุบันพระพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำว่าให้ทำทีละอย่างโฟกัสทีละงาน แล้วทุกข์จะเข้าไม่ถึงใจเรานะครับ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน คิดอยู่กับปัจจุบันนะครับ ข้อ 5 ฝึกเข้าใจธรรมชาติ อะไรอะไรที่มันผ่านไปแล้ว เมื่อมีความสุขก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อะไรอะไรที่มันมีความทุกข์ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ สถานการณ์แย่ๆที่เกิดขึ้นในรอบๆตัวเราก็ให้รู้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้น เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้นะครับ ข้อ 6 ฝึกไม่สะสม การสะสมอะไรสักอย่างนั้นมันเป็นภาระไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้ว ไม่เป็นภาระเว้นแต่ความดี นอกนั้นคือภาระทั้งหมดไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนไม่สะสมนะครับ ข้อ 7 ฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ จงเป็นคนธรรมดาอย่างคนสามัญทั่วไป เมื่อเรากำลังรู้สึกหดหู่ใจนั่นแปลว่าเรากำลังอยู่กับอดีต เมื่อเรากำลังรู้สึกกังวลใจนั่นแสดงว่าเรากำลังอยู่กับอนาคต หากเรารู้สึกมีดีมีความสุข ก็แปลว่าเรากำลังอยู่กับปัจจุบันพระพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำว่าให้ทำทีละอย่างโฟกัสทีละงาน แล้วทุกข์จะเข้าไม่ถึงใจเรานะครับ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน คิดอยู่กับปัจจุบันนะครับ ข้อ 5 ฝึกเข้าใจธรรมชาติ อะไรอะไรที่มันผ่านไปแล้ว เมื่อมีความสุขก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อะไรอะไรที่มันมีความทุกข์ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ สถานการณ์แย่ๆที่เกิดขึ้นในรอบๆตัวเราก็ให้รู้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้น เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้นะครับ ข้อ 6 ฝึกไม่สะสม การสะสมอะไรสักอย่างนั้นมันเป็นภาระไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้ว ไม่เป็นภาระเว้นแต่ความดี นอกนั้นคือภาระทั้งหมดไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนไม่สะสมนะครับ ข้อ 7 ฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ จงเป็นคนธรรมดาอย่างคนสามัญทั่วไป
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อทุกสรรพชีวิตจิตวิญญาณ ทั้งทางกายทางวาจาทางใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดี ที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่อดีตจะกี่ยุคกี่สมัยก็ตามจวบจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าน้อมกราบขอขมากรรมในทุกสิ่งทุกอย่างต่อท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายได้โปรดงดโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำสาปแช่งการผูกโกรธการจองเวรการอาฆาตมาตร้ายกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ขอถอดถอนการหลงยึดติดในความรักกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอตรงต่อความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิด ด้วยบารมีธรรมแห่งข้าพเจ้าขอจงชะล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง คุณไสยมนต์ดำสัมภเวสีเล่ร่อนพลังงานด้านมืดที่แฝงอยู่ในตัวข้าพเจ้า ขอให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดสาธุ
คนที่มีคุณธรรมโชคมักเข้าข้างเสมอ